สวัสดีคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมผ่านทาง YouTube แม็กซาโก้ Channel เรื่องราวด้านการเกษตรนะครับใครที่อยากจะได้ทั้งเทคนิคนะฮะแล้วก็รวมถึงวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ในแบบฉบับของแม็กซาโก้เนี่ยก็แวะมาดูกันได้นะครับดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ส่งเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยบอกเลยนะครับว่าเรื่องราวด้านการเกษตรในแบบฉบับของแม็กซาโก้เนี่ยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าพันกว่าเรื่องราว แล้วก็ครอบคลุมกับพืชทุกชนิดเลยวันนี้ครับ เราจะนะฮะมาพูดคุยกันในเรื่องของการปลูกอ้อยยากง่ายเพียงใดซึ่งบอกเลยว่าอ้อยเนี่ยถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับของโลกเลยก็ว่าได้ไม่ใช่เฉพาะของประเทศไทยเรา เทคนิคในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่กับการปลูกอ้อยให้มีคุณภาพได้เปอร์เซ็นต์ความหวานสูงๆบอกเลยนะครับว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกัน กับกูรูนะฮะบอกเลยว่าเข้าคร่ำวอดกับนะเส้นทางสายอ้อยเนี่ยโอ้โหยาวนานหลายปีไปทักทายอย่างเป็นทางการกับน้องปิงปองกันก่อนสวัสดีน้องปิงปองด้วย
สวัสดีครับ
ครับผมอ่ะ พูดถึงเรื่องอ้อยน้องปิงปองนะครับ
ครับผม
เห็นบอกว่าเป็นผู้ชำนาญการเรื่องอ้อยมาหลายปีแล้วใช่ไหม
ก็ ก็ไม่ถึงขนาดนั้น
ครับผม
ครับผมครับ
ถามกันว่าการดูแลอ้อยน้องปิงปองมันยากง่ายเพียงไหนจริงแล้ว
ครับ จริงๆถ้าทำถูกวิธีมันง่ายนะครับ
โดยเฉพาะยิ่งในแบบฉบับแม็กซาโก้นะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋ออือฮึ
ก็คือสำหรับปีนี้ก็คือเป็นปีที่อ้อย
ครับ
มีการประกันราคาจากหลายๆโรงงาน
อืม
ซึ่งการประกันราคานะครับก็คืออยู่ที่ตันละ 1,100 บาท
อืม
ซึ่งเบื้องสุดท้ายเนี่ยก็คาดการณ์ว่าน่าจะจบกันอยู่ที่ประมาณ
ครับ
1,300
อืม
เมื่อรวมที่ความหวานรวมทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะจบกันอยู่ประมาณ
ครับ
1,300 ถึง 1,400 บาท
อืมอืมอืม ครับผม
ครับผมซึ่งเป็นปีนี้เป็นปีที่เกษตรกรถือว่าเป็นปีที่รายได้ดีเลย
อืม แล้วก็ต้องเอาใจใส่กันเป็นพิเศษด้วยใช่ไหมอื
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
ม
ครับ
นะก็ เรื่องของอ้อยนะฮะอย่างที่ได้เกริ่นกันไปนะครับนะฮะว่ากับการดูแลเอาใจใส่โดยการใช้ผลิตภัณฑ์ของแมสซาโก้ของเราตั้งแต่เริ่มปลูกเลยนะความยากง่ายมันนะฮะมันต้อง
ใช่
มีกระบวนการนะฮะซับซ้อนมากน้อยเพียงใดครับเล่าสู่กันฟังหน่อยสิ
ก็คือ ครับ ตัว ของอ้อยนะครับ
ครับ
ก็คือ ของเราเนี่ยครับของเม็กซาโก้นะครับเราจะเรียกว่า
อือฮึ
ชุดตั้งลำแปดศอก
อืม
ครับ
อือฮึ
ชุดตั้งลำแปดศอกก็คือ เพื่อเพิ่มน้ำหนัก
ครับ
ของอ้อย
อือฮึ
เพื่อให้อ้อยเนี่ยที่ต้นสูงๆนะครับ
ครับ
ไม่ทำให้มันหักล้มง่าย
อืมอืม
เมื่ออ้อยไม่หักล้มง่ายครับก็คือในการ จัดการอ้อยเนี่ยก็คือจะสามารถเอารถตัดเข้าไปตัดอ้อยได้
คือสามารถที่จะคือหมายถึงว่าเวลาเก็บเกี่ยวมันสะดวก
ใช่ใช่ใช่ครับเวลาเก็บเกี่ยวมันสะดวกแล้วก็
อ๋อ เออ
มันจะเป็นการลดค่าใช้จ่ายครับ
คุณผู้ชมครับ ในเรื่องของการดูแลอ้อยนะฮะอย่างที่ได้เกริ่นกันมาตั้งแต่แรกแล้วนะในแบบฉบับการใช้ผลิตภัณฑ์ของ แม็กซาโก้ นะยากง่ายเพียงใดบอกเลยนะครับว่าถ้าเปรียบเทียบนะฮะ อย่างผลิตภัณฑ์นะแบรนด์อื่นๆตามท้องตลาดจะเห็นถึงความแตกต่างสำหรับการใช้ผลิตภัณฑ์ในแบบฉบับแม็กซาโก้ที่ได้พูดคุยกันก็คือ สูตรที่มีชื่อว่าตั้งลำแปดศอกใช่ไหม
ใช่ครับตั้งลำแปดศอกก็คืออ้อยเป็นพืชแตกหน่อเนาะครับทีนี้การที่อ้อยเป็นพืชแตกหน่อแน่นอนครับก็คือระบบรากจะต้องดี
ครับ อืม
ในเมื่อระบบรากจะต้องดีก็คือตัวแรกที่จะต้องจำเป็นจะต้องใช้เลย
ครับ
ของเม็กซาโกก็คือ ตัวตึ
อืม
มเนี่ยก็คือจะไปช่วยในเรื่องของระบบราก
ครับ อือฮึ
ครับผม ทีนี้ พอระบบรากดี
อืม
ตัว ที่จะไปช่วยในเรื่องของทำให้ใบอ้อยดี
อือฮึ
ก็คือจะมีตัวชัวชัวครับ
ครับ
ตัวชัวชัวเนี่ยก็คือจะไปทำให้อ้อยเนี่ย
อืม
หลังเราใส่ปุ๋ยไปปั๊บพอใส่ปุ๋ยเสร็จ ตัวชัวชัวเนี่ย
ครับ
ฉีดลงไป
อืม
ฉีดลงไปก็คือชัวชัวกับตึมเนี่ยใช้ร่วมกัน
ครับ
ชัวชัวตึมและก็แซงคิว
อือฮึ
ใช้ร่วมกัน
อืม
อย่างละ200 ซีซี ตัวนี้ก็คือจะช่วยในการแตกหน่อแตกกอ
ครับ
ให้ดีขึ้น
อือฮึ
ของในอ้อยนะครับ
อืมอืมอืมแล้วพูดถึงในช่วงของการใช้ที่เหมาะสมอะน้องปิงปองสำหรับทั้งตรึมแล้วก็ชัวชัวเนี่ย
ครับ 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 ก็การใช้ที่เหมาะสม
อืม
โดยส่วนใหญ่การใช้ที่เหมาะสมของอ้อยอ้อยเป็นพืชที่หลังปลูกแล้วนะครับก็คือจะมีการแตกหน่อแตกกออยู่ประมาณช่วง
ครับ
ระยะ3-5 เดือน ครับ
อ๋อนี่คือความเหมาะสมของเขาเลยใช่ไหมเออเออเออ
ใช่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 ครับเพราะว่า ชุดที่ไม่ว่าจะเป็นตึมชัวชัวแซงคิวนะครับ
ครับ อืม
ก็คือถ้าสมมุติว่า ความง่ายในการเข้าไปฉีดก็คือ
อืมอืม
อ้อยมันยังไม่สูงพี่
อ๋อเหรอ
อ้อยมันยังไม่สูง
เออ
ครับเพราะอ้อยมันยังไม่สูงเนี่ยมันเข้าไปฉีดนะครับมันเข้าไปฉีดง่ายเราก็เลยต้องเข้าไปบำรุงตอนช่วงนี้
อืม อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นตึมชัวชัวแซงคิวเข้าไปฉีดอย่างละ200
เออเออเออ
ซีซี
อืม
ฉีดห่างกันทุก15วัน
15วันเว้นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ15วันฉีดครั้งหนึ่งถ้าอย่างสมมุติเรา
อ๋อ
ฉีดตอนช่วงอ้อยได้อายุ3เดือนใช่ไหมครับหรือ 90วันเนาะ
อืมอืม อืม
ถ้าตัวนี้พอฉีดเสร็จปั๊บ มันจะไปขึ้นชุด2พอดี
อ๋อ
ก็ ใช่ครับพี่ก็เลยแนะนำให้เป็นใช้ชุดแรกเนี่ย
อืม
ฉีดตอนอ้อยอายุได้3เดือนก็คือจะพร้อมที่จะแตกหน่อแตกกอ
อืมอืม อ๋อหมายถึงว่าทั้งตรึมใช่ไหมฮะชัวชัวแล้วก็ไอ้เจ้าแซงคิวด้วยเนี่ย
ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
คือเขาจะช่วยสะสมอาหารเพื่อที่ให้มัน
ใช่ใช่
อ๋อแล้วก็จะไปเชื่อมในระยะที่2ได้ทันที
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับเพราะว่า
อ๋อ
พอใช้ชุดนี้ไป
ครับ
ชุดนี้ใช้ไปเสร็จปั๊บมันก็อาจจะเข้าสู่ในช่วงที่อ้อยอายุได้5เดือนถึง7 เดือน
อืม อืมอืม
เป็นช่วงที่อ้อยกำลังจะสะสมอาหาร
คุณผู้ชมครับได้พูดคุยกันนะถึงเรื่องของการใช้นะชุดตั้งลำ8ศอกใน8ศอกของแมสซาโกกับการดูแลอ้อยนะครับในช่วงที่1แล้วทีนี้ช่วงที่2เราจะต้องดูแลเอาใจใส่ยังไงนะฮะที่จะนะฮะสร้างความใหญ่ความยาวให้กับปล้องนะฮะได้เปอร์เซ็นต์ความหวานที่มันสูงๆในแบบฉบับของแมสซาโกเดี๋ยวให้น้องปิงปองนะครับแนะนำสำหรับในช่วงที่ 2นะกับการใช้ผลิตภัณฑ์ของแมสซาโก้กันต่อเลยแล้วกัน
ครับผม ครับผม ก็คือสำหรับอ้อยในช่วงที่2ก็คือชุดตั้งลำแปดศอก
ครับ อือฮึ
ก็คือจะมีการตอนเนี้ยอ้อยกำลังจะเป็นลำ กำลังจะเพิ่มตอนที่แรก
อืม
มันจะเพิ่มในเรื่องของรากใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
พอตอนเนี้ยรากได้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ตอนเนี้ยกำลังจะเพิ่มเรื่องของความสูง
จากเหมือนกับคนเนี่ยกำลังหนุ่มตอนนี้จะเป็นผู้ใหญ่แล้ววัยทำงานแล้วฮะอืม
ใช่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 ครับก็คือถ้าชุดเนี้ยถ้าใช้มาตั้งแต่ชุดแรกตอนชุดเนี้ยก็คือจะเข้าสู่อายุอ้อยประมาณ5เดือน
ครับ อ๋อ
ชุดนี้ก็คือจะแนะนำให้ฉีดประมาณอ้อยอายุได้5 ถึง 7เดือน
ครับ
ใช่ครับก็คือจะเป็นช่วงที่อ้อยเนี่ยกำลังต้องการปุ๋ยหนึ่งต้องการปุ๋ยสองก็คือต้องการที่จะเอาธาตุอาหารต่างๆนะครับไปสร้างลำต้น
อืมอืม อืม อืม อืม
ครับ
พูดถึงในชุดที่2
ครับ
นะฮะของตั้งลำ8ศอกวิธีการใช้งานนะฮะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนกันบ้างที่น่าสนใจ
ก็ ครับผม ก็ ที่ผลิตภัณฑ์ของบริษัทแม็กซาโก้นะครับที่มีความน่าสนใจก็คือจะมีชุดที่2ก็คือมีชัวชัว
อือฮึ อืม
ครับผม
ชัวร์ๆนี่ยังคงใช้งานได้ต่อเนื่องอยู่เออ
อ่า ใช่ใช่ครับใช้ได้ทั้งชุดที่1และชุดที่2
อือฮึ
แล้วก็ชุดที่2นี่ก็คือ M2
ครับ อ๋อนี่เพิ่มเข้ามาอีกใช่ไหม
ชุด ใช่ใช่ครับชุดที่2เนี่ยจะสำคัญก็คือ M2 กับน้ำทิพย์
อืม อ๋อ
ครับก็คือเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับ
ครับ
ก็คือในตัวที่ จะสำคัญก็คือ M2 กับน้ำทิพย์
อืม
ชัวร์ๆเนี่ยเรารู้แล้วล่ะครับว่าเขาไปช่วยในการสร้างของใบ
อืม
ให้อ้อยเนี่ยสามารถตรึงไนโตรเจนในอากาศเอามาใช้ได้
อืมอืม
แล้วพออ้อยตรึงไนโตรเจนในอากาศเอามาใช้ได้
ครับ
ก็แสดงว่าต้นอ้อยเนี่ยจะมีการสร้างอาหาร
คือสะสมอาหารไว้เพียงพอว่างั้นเถอะอ๋อ
ใช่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 ครับสะสมอาหารได้เพียงพอพอต้นอ้อยสะสมอาหารได้เพียงพอทีนี้
อืม ครับ
ปลายทางครับพี่
อืม
ทีนี้ M2 เนี่ยจะไปช่วยในเรื่องของการยืดลำขยายป้องก็คือยืดลำ
อืม อืม อือๆครับ
ยืดข้อป้องครับ
อืมๆ
แล้วก็ขยายออก
อืม
ครับทีนี้ตัวน้ำทิพย์เนี่ยครับก็คือ
ครับ
เขาจะไปช่วยในเรื่องของ
อืม
ท่อน้ำท่ออาหารในลำต้นอ้อย
อืม ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งของ M2 เนี่ย
ครับ
M2 เนี่ยครับจะไปช่วยอีกอย่างหนึ่งก็คือจะไปช่วยไม่ให้อ้อยเนี่ยหักล้มง่าย
อืมไปเสริมความแข็งแรงให้เขาว่างั้นเถอะ
ครับ ใช่ใช่ครับก็คือถ้าอ้อยไม่หักล้มง่ายเวลาไปจ้างคนตัด
อ้อ อืม
ก็ใครก็อยากที่จะมาตัดหรือถ้าจะไม่จ้างคนตัดเราจะเอารถตัดอ้อยเนี่ยครับเข้าไปในการ
อืม
ตัดในการเก็บเกี่ยวเนี่ย
ครับ อืม
ก็ง่ายพี่
อ๋อเพราะมันไม่โน้มไม่มันไม่ล้มเนาะ
เพราะว่า ใช่ใช่ใช่เพราะมันไม่ล้มมันไม่ล้มพอมันไม่ล้มการจัดการมันจะง่ายทุกอย่าง
อ้อๆเออ
ใช่ครับแล้วก็การเข้าไปฝังปุ๋ยในระยะสุดท้ายก็คือกระสอบที่ 3
ครับเออ
ก็คือการใส่ปุ๋ยกระสอบ3ก็จะใส่ง่ายใส่เพื่อบำรุงตัวน้ำหนักไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำหนักตัวขนาดของลำจะง่ายในการจัดการ
อืม อืม ครับ อ
ครับ
ืม
ก็เลยจำเป็น
เออ
ที่จะต้องใช้3ตัวแล้วทีนี้อัตราการใช้ครับพี่
อืมๆ
อัตราการใช้ก็จะใช้อยู่ที่200ซีซี
ครับ
ต่อน้ำ200ลิตร
อือฮึ
ถือว่านิดเดียวเลยครับ
ครับ
เพราะว่า1ขวดของไม่ว่าจะเป็นชัวชัว M2 น้ำทิพย์นะครับ ก็คือ1ขวด
ครับ
จะมีขนาด1ลิตร
อือฮึ
หรือ 1,000 ซีซี
อือฮึ
ครับซึ่งสามารถใช้ได้อยู่ทั้งหมด5ถัง หรือฉีดได้5รอบอ่ะพี่
อืม
ครับครับเนาะก็ถือว่าเป็นราคาที่เกษตรกรจับต้องได้
อือๆๆๆ ครับ
ถือว่าถูกถือว่าใช้น้อยครับ
อืม อือฮึๆ
ใช้น้อยผลผลิตงาม
อืมอืมๆ
กำไรดี ซึ่งปีนี้ก็เป็นห่วงเกษตรกรเพราะว่าปีนี้ก็ราคาค่อนข้างที่จะสูง
ครับ อือฮึ
อยากให้พี่น้องเกษตรกรนะครับก็คือ
ครับ
ดูแลอ้อย ให้มันดี
อืม
ครับ
อือฮึ
เพื่อที่จะได้มีเงินในกระเป๋าเยอะๆนะครับ
อืมนี่แหละครับถือว่าเป็นเทคนิคนะฮะพิเศษไหมต้องลองพิสูจน์ดูเอางี้ดีกว่า
ครับผม ครับ ครับผม
เดี๋ยวจะหาว่าพวกเราโม้นะบอกเลยว่าถ้าเกิดนะเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับใช้นะฮะ
ครับ
สูตรนะครับของแม็กซาโกอย่างที่น้องปิงปองได้แนะนำสูตรตั้งลำ8ศอกเนี่ยนะครับใช้ให้ครบทั้ง2ระยะ
ครับ
นะครับผลิตภัณฑ์ที่ได้แนะนำไปเมื่อสักครู่การันตีเลยนะครับในเรื่องของความใหญ่ความยาวของปล้อง
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็รวมถึงเปอร์เซ็นต์ความหวานนะฮะจะได้สูงตาม
ครับ
นะครับเทคนิคดีๆ นะที่ได้ร่วมพูดคุยกับน้องปิงปอง
ครับ
ก็ฝากเอาไปดูแลเอาใจใส่นะบอกเลยว่าแม็กซาโกนี่พร้อมนะครับที่จะคัดสรรผลิตภัณฑ์ที่มันมีคุณภาพไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของการดูแลอ้อยแต่อย่างเดียวนะรวมถึงพืชเศรษฐกิจอื่นๆนะครับ
ครับผม
ที่สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ของแม็กซาโกไปดูแลบอกเลยนะครับว่าเพิ่มผลผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพกันเลยนะครับอ่ะ
ครับผม
สำหรับนะครับช่วงท้ายๆวันนี้นะฮะต้องขอบคุณกันเลยสำหรับน้องปิงปองที่ได้มาแนะนำในเรื่องของเทคนิคการดูแลอ้อยนะครับในแบบฉบับของแมสซาโกฝาก
ครับผม
นะครับไปติดตามเรื่องราวด้านการเกษตรพันกว่าเรื่องราวจากพวกเราได้ที่ YouTube Maxaco Channel แล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ Subscribe ส่งเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากันด้วยนะครับวันนี้สมควรแก่เวลาสำหรับเราสองคนแล้วก็มาติดตามกันใหม่สำหรับเทปต่อๆไปเรื่องราวด้านการเกษตรที่น่าสนใจนะครับจะมีเรื่องราวอะไรเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันสำหรับวันนี้เราสองคนลากันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ